สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับนางลิกันทรลักษ์วันนี้เราก็มีตำหมูยอนะคะตำซั่วหมูยอแซ่บๆค่ะ
อันนี้กันทรา ค่ะ ค่ะ
อันก็มาทานกันเลยค่ะพี่ๆผักของเราก็มีนี่ค่ะ
ค่ะ
อันมัก มักส้มบ่เขาเขาเอ่ยเนี่ยว่าผมนี่มะละมะละขี้นก
เออมารักที่เนาะ
ลูกชิ้นเนื้อใหญ่แล้วก็สมพักเสียนเอาสมพักที่นางลิหั่นเองแล้วก็ผักของเฮาเนาะแล้วก็หอม
ทำไมอีก
หอมใหญ่นะคะเออมาทานกันเลยค่ะพี่ๆนี่ค่ะ
เอาข้าวเหนียวก่อนค่ะ
กินดีๆเด้อ กินน้ำมือแล้วค่ะพี่ๆแซ่บๆ นี่ค่ะ
กินอะไร
อือหือ
ชีสยืดอ่ะ กินกับข้าวเหนียวไม่เจ็บท้องนะคะ
แซ่บค่ะ
อ๋อข้าวเหนียวค่ะ
อืม แซ่บมากค่ะ มะละ มะละขี้นก อืม ผักหั่นเองค่ะ อืม
ห่อก่อน
กินกับน้องผัดไทยเหมือนเลยค่ะ เหมือนเดิม หมูยอกับง่ายๆครับ
อันนี้น้องบัตเตอร์ก็ได้กินคำใหญ่ด้วย
หมูยอใหญ่แซ่บมาก หมูยออุบล อืม ของแซ่บค่ะทุกคน
กินคำซ้ำนี่พอเด้อ
อืม แซ่บเนาะ กินกับมือของแซ่บ หมูยออุบลนะคะทุกคน นี่ค่ะ อืม เอาแช่น้ำค่ะ มันสิหวานเด้อ
เจ็บ
อืม
แซ่บดี
อืม อืม อืม
กินดีๆนะแม่
ลูกชิ้นเนื้อ อืม อืม ลูกชิ้นเนื้อใหญ่ๆเลย เอาออกอ่ะนะ
กินได้หมด
กินไม่หมดก็ช่างเอาไว้ตรงนั้น
ทำไม จับให้ได้ไปหน่อย
แซ่บ
มากินข้าวน้ำกันเด้อของเช้า คำมันนี้คำบ่ค่อยง่ายเด้อ
แซ่บค่ะ
เขาว่าปาดเป็นแผล
อืม
ปาดหายเป็นแผลก่อนจะกินคำใหญ่ๆให้ดู
นี่ค่ะ สุดยอด อืม
อร่อยแห้งด้วยค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
อืม อร่อยวะวะ
แซ่บค่ะ อืม อืม แซ่บ
เส้นหมดแล้ว เส้นหมดแล้วแม่
หวานมาก
หวานนอกนอกที่จ้ะ เส้นหมดแล้วแม่ น้องจะขออนุญาตใช้มือ เราไม่ชิมหมูยอเลยเด้อ ขอชิม
หมูยอค่ะ
ขอชิมเทียง
อืม
คำใหญ่ๆเส้นยาวๆ คำแซ่บๆกินง่ายๆ
แซ่บค่ะ อืม อืม อ่ะ
เผ็ดแห้งแล้วจ้ะ
หวานค่ะ
เส้นมาแล้ว
หวาน
เขาก็มันแล้วเด้อ
หวาน หอมหัวใหญ่เลยค่ะ
โอ้โอ้โอ้บุบุ
อืม
พอเฮากับจมเด้อมื้อนี้
อร่อยมาก
เงียบ
อืม
เราฟังเสียงกรอบๆเด้อ เข้ามาแล้ว เราครับ
รอแป๊บนึงให้จบ แซ่บมากค่ะ
อุ้ย
อืม
กับพี่พี่ น้องๆขอลาก่อนจ้า
คลิปนี้ก็น้องลิก็ฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอลาก่อนอย่าลืมกด ไลค์กด subscribe มองนิมมงมนะจ้า ดันดันนะบ๊ายบาย